สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็พบปะกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่12นะครับ ตรงกับ วันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ที่12ตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับประมาณ เที่ยงครึ่งกว่าๆนะครับเกือบจะบ่ายโมงแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแบ่งปันนะครับเกร็ดความรู้ อีกแล้วนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆ FC ที่ ยังไม่ได้มีความรู้เรื่อง การสร้างบ้านนะครับ หลายๆท่านนั้นอาจจะอยากรู้นะครับแต่ว่า บางท่านที่เขาอาจจะรู้แล้วนะครับยังไงซะก็ต้อง ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราชโนทัยโฮมนะครับจะแบ่งปันนะครับเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับทุกคนนะครับที่อยากรู้เท่านั้นนะครับผม วันนี้ที่ผมได้เขียน หน้าจอหรือว่าจั่วหัวไว้นะครับก็คือ จ้างช่างนะครับเฉพาะค่าแรงส่วนของ เชื่อมโครงหลังคานะครับแล้วก็ส่วนของ มุงหลังคานะครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คือ ติด แผ่นไม้เชิงชาย นะครับ แผ่นเชิงชายนะครับแผ่น เป็นกระเบื้องแผ่นเรียบนะฮะ ลบมุม นะครับว่า แต่ละช่างนะครับแต่ละ ที่นะครับไม่เหมือนกันนะครับ ไอ้ที่ผมพูดตรงนี้นะครับก็คือ ที่นี่นะครับที่นี่ นะครับก็คือ บ้านร่องฟองนะครับ ตำบลร่องฟองอำเภอ เมืองจังหวัด แพร่นั่นเองนะครับจังหวัดแพร่นั้นอยู่ที่ ภาคเหนือนะครับ จังหวัดแพร่อยู่ติดกับ จังหวัดพะเยานะฮะติดกับจังหวัดน่านติดกับจังหวัด ลำปางนะฮะโซนภาคเหนือ ติดกับอุตรดิตถ์นะครับโซนนี้ก็ ส่วนมากก็จะราคาที่จ้างช่าง ก็จะอยู่ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน จะบวกลบนะฮะจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองนะครับ บางช่างก็อาจจะคิดค่าแรงนั้นแพงไปหน่อยนะครับ บางท่านก็ อาจจะ คิด ถูกกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ ฝีมือนะครับอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับอยู่ที่นิสัย ด้วยเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าจะ มาคิด ถูกเกินไปนะครับก็น่าคิดเหมือนกันนะครับถ้าคิดถูกเกินไป บางครั้งช่างนั้นอาจจะ อยากจะได้งานหรือเปล่านะครับ ทำเป็นหรือไม่เป็นอันนั้นยังไม่รู้นะครับแต่บางช่างนะครับอยากจะ ได้งานทำแหละนะครับเพราะว่า ทุกคนต้องทำมาหากินนะครับอยากจะทำงาน นะครับแต่ฝีมือนั้นอาจจะยังไม่ถึงขั้นนะครับ ฝีมือนั้นอาจจะไม่ถึงขั้นแต่ว่าอยากทำงานก็เสนองานมาที่ถูกกว่า นะครับแต่ผลงานนั้นอาจจะแย่ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะดีกว่าก็ได้นะครับ ฉะนั้น วันนี้นะครับทางเรานะครับชโนทัยโฮม จะแบ่งปันนะครับเกร็ดความรู้ นี้ให้กับทุกคนนะครับที่เป็น FC ของเรานะครับ วันนี้ผิดปกติเป็นการใส่สูท นะครับเหมือนหลิวเตอร์หัวนะฮะ ที่ใส่ตรงนี้ก็คือว่า อากาศนะฮะตอนนี้ยังเย็นอยู่เลยนะครับที่จังหวัดแพร่นะครับอากาศนั้นก็ ค่อนข้างหนาวนะครับพอมาตากแดดนี่ก็อุ่นหน่อยนะครับ อากาศนั้นเย็นมากนะครับไม่ว่าจะ เป็นจังหวัดอะไรนะครับจังหวัดแพร่นี่ก็หนาวพะเยายิ่งน่าจะหนาวมากนะครับจังหวัดน่านเชียงใหม่ นะครับฉะนั้นใส่สูทก็โอเคเลยนะครับ ทำให้หน้าตาเราหล่อขึ้นหน่อย นะครับใส่แว่นตานะครับปกติสังเกตผมจะใส่แว่นตา ตลอดนะครับเวลาผมถอดแล้วมันดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้างนี้มัน8 ริ้วข้างนี้4 ริ้วข้างนี้4 ริ้วนะครับ ฉะนั้นก็ต้องใส่แว่นบดบัง นิดหน่อย นะครับเพื่อที่จะให้ ภาพนั้นมันดูดีขึ้นนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับว่าชโนทัยโฮมของเรานะครับเราจ้างช่าง อย่างที่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับนี่เราจ้างช่าง วันนี้นะครับช่างเราปูกระเบื้องมุงกระเบื้องหลังคานะมุงหลังคานะครับไม่ได้มุงกระเบื้องกระเบื้องนะพูดถูกอยู่นะครับ มุงหลังคาเป็นกระเบื้องซีแพค นะครับ การมุงหลังคานั้นนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าเราจ้างเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมมาเฉลยให้ดูนะครับเดี๋ยวมาเฉลยให้เลย นะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับขั้นตอนแรกเลยก่อนที่จะมุงหลังคาก็คือ ช่างเขาก็ต้อง เชื่อมโครงหลังคาก่อน นะครับ เชื่อมโครงหลังคานะครับอย่างที่เห็นก็คือเชื่อมเหล็กนะครับยกเหล็กขึ้น ติดตั้งอาเสสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ ตั้งอกไก่ตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็มี คานต่างๆจันทัน นะครับ อันนี้เขาเรียกเชื่อมโครงหลังคานะครับ ราคาที่เราจ้างช่างเชื่อมขึ้นอยู่บนหลังคาเลยนะครับเขาเชื่อม ให้มันติดกันเป็นโครงหลังคานะครับตามสัดส่วนที่เราแบบไว้นะครับ ที่นี่เราจ้างเท่าไหร่ นะครับก็จะแตกต่างกับที่อื่น มากน้อย นิดหน่อยบวกลบนะครับไม่ได้เยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับ ที่นี่เราจ้างนะครับเดี๋ยวเราจ้างเราบอกให้เลยนะที่นี่เราจ้างช่างเชื่อมโครงหลังคา นะครับ เราจ้าง1ตารางเมตร ต่อเป็นตารางเมตรละนะครับตารางเมตรละก็คือ ตารางเมตรละ150 บาท นะครับ คำว่าตารางเมตรนะครับบางท่านนั้นอาจจะ คิดไม่เป็นนะครับว่าตารางเมตรวัดยังไงนะครับตารางเมตรก็วัดเป็น1เมตรสี่เหลี่ยม นะครับ1เมตร1เมตร1เมตรสี่เหลี่ยม อันนี้เขาเรียก1ตารางเมตร นะครับพอช่างเขาเชื่อมเสร็จ ช่างเขาเชื่อมเสร็จนะครับ แล้วทีนี้เขาจะวัดจากมุมโน้นนะครับไปถึงจั่วด้านบนแล้ววัดมาถึงด้านล่าง เป็นความยาวเท่าไหร่ แล้วก็วัดจากหัวนี้ไปฝั่งโน้นยาวเท่าไหร่ นะครับเป็นกี่ตารางเมตรนะครับ แล้วก็มาคูณด้วยจำนวนเงินนะครับ150 บาท นะครับก็เป็นเงินไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปดูว่า งานโครงหลังคาของเรานั้นเราจ้าง ตั้งแต่ช่างเชื่อมเหล็ก ติดเชิงชายแล้วก็มุงหลังคาเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเราจะบอกให้นะครับถ้าหากว่า ใครไปสร้างบ้านนะครับอาจจะติดต่อช่าง แล้วก็ถามช่าง จะได้รู้ราคาไปเลยนะครับว่าเขาจ้างกันเท่าไหร่มาตรฐานนะครับ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่ ผมชโนทัยนะครับแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ FC เพื่อนๆที่อยากรู้ได้ฟังกันนะครับว่า เราจ้างกันแบบนี้นะครับ และก็สถานที่ของท่านที่ต่างๆก็เอาไปบวกลบนะครับลองถามช่างดู อาจจะเป็นช่างคิดราคาถูกกว่านี้ก็ได้นะครับอาจจะช่างคิดราคาสูงกว่านี้ก็มี นะครับแล้วไปพิจารณาเอานะครับ สรุปก็คือ ช่างที่เราจ้างเชื่อมหลังคาตรงนี้ นะครับเขาคิดตารางเมตรละ150 บาทนะครับ150 บาทนะครับอันนี้อันดับแรกนะครับ แล้วทีนี้มาดูอันดับที่2นะครับเชื่อมโครงหลังคาเสร็จ ช่างของเราก็จะขึ้น ติดแผ่นเชิงชายนะครับแผ่นเชิงชายก็ ที่เห็นเป็นแผ่นขาวๆนะครับ ภาษาเหนือหรือภาษาอื่นเขาเรียกว่าปันลม นะครับ บังลมนะครับปันลมนะฮะแต่ภาษาของ ช่างเขาเรียกว่า ติดเชิงชายนะครับ พอติดเชิงชายเสร็จนะครับก็จะเป็นการขั้นตอนต่อไปก็คือมุงกระเบื้องต่อ นะครับ ทีนี้เรามารู้ราคาการติดเชิงชายบ้างนะครับ ช่างเขาติดเชิงชายนะครับรอบบริเวณชายคาของ ตัวบ้านทั้งหมด นะครับมีกี่ตารางเมตรมีกี่เมตรนะครับติดเชิงชายไม่ได้คิดเป็นตารางเมตรนะครับ ติดเชิงชายไม่ได้คิดเป็นตารางเมตรเพราะว่า มันเป็นแนวยาวเล็กๆนะครับเขาเรียกว่า คิดเป็นเมตรละ นะครับ ภาษาช่างเขาเรียกว่าเป็นเม็ดวิ่งนะครับเขาเรียกเม็ดวิ่ง คำว่าเม็ดวิ่งก็คือวัดยาวไปเลยไม่ได้วัดสี่เหลี่ยมนะครับวัดยาวไปเลยนะครับไม่ได้วัดสี่เหลี่ยม วัดยาวก็คือจากหัวมุมโน่น ลากขึ้นไปที่สูงสุดแล้วก็ลากลงมาถึงมุมฝั่งนี้ มีความยาวเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ รอบบ้านเลย นะครับ แล้วก็เอามารวมกับ ราคาที่เราจ้างนะครับ ที่นี่เราจ้างนะครับ เม็ดละ120 บาท นะครับ ติดเชิงชายนะครับฟังให้ดีนะครับติดเชิงชาย เราจ้างที่นี่จ้างช่างติด เมตรละ120 บาทนะครับจดไว้นะครับจดไว้ นะครับที่อื่นอาจจะ เมตรละ105ก็แล้วแต่อาจจะเมตรละ100ก็แล้วแต่ นะครับเป็นบวกลบแล้วแต่ช่างจะ ตกลงกันนะครับแต่ ก็ประมาณใกล้เคียงกัน นะครับใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดแพร่ หรือเชียงใหม่เชียงรายนะครับก็แล้วแต่ช่างนะครับแต่ว่าราคานี้แน่นอน นะครับเป็นเงินเท่าไหร่ก็ไปวัดรอบบ้านดูมีกี่เมตรนะครับก็เป็นตัวเงินที่จะต้องจ่ายให้ช่างเขา นะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการมุงหลังคานะฮะการมุงหลังคานี่ วันนี้นะครับ ทีมช่างของเราก็มุงหลังคาได้ รู้สึกว่าจะ 50% นะครับ วันนี้ไม่เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขึ้น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนภายในพรุ่งนี้ นะครับเป็นการมุงหลังคานะครับขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3เป็นการมุงหลังคา นะครับช่างของเรานะครับทีมงานช่างของเราที่นี่เขามุงหลังคา นะครับเขาคิดตารางเมตรละ 120 บาทเหมือนกันนะครับ คิดเป็นตารางเมตรนะครับเพราะว่าตารางเมตรก็คือวัดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับจะต่างกันเป็นเมตรละ คนละเรื่องกันนะครับตารางเมตรละก็คือวัดเป็นสี่เหลี่ยมเลย นะครับบ้านทั้งหลังนี้มี กี่ตารางเมตรนะครับ แล้วก็เอาไปคูณเป็น จำนวนเงิน120 บาท นะครับขั้นตอนที่1เชื่อมขั้นตอนที่2ติดเชิงชายขั้นตอนที่3มุงหลังคานะครับ รวมเป็นเงินแล้วนะครับ เรา จ้างช่างทั้งหมด หมายถึงเฉพาะค่าแรงนะครับเฉพาะค่าแรง นะครับเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับว่าหลังนี้เรา ใช้เงินจ้างช่างไปเท่าไหร่นะครับ นะครับอันนี้ก็คือทุกขั้นตอนนะครับที่เรา แบ่งปันนะครับเกร็ดความรู้นะครับให้กับเพื่อนๆที่ ติดตามนะครับทาง ช่องเรามาโดยตลอดนะครับ ใครที่ติดตามทางช่องเราก็สามารถที่จะ เข้าไปดูคลิปต่างๆที่เราบอก นะครับหลายคลิปหลายขั้นตอนนั้นเราจะแยกออกนะครับว่า บางครั้ง การทำงานฐานรากนะครับ การ ขึ้นโครงหลังคาต่างๆนะก่อฉาบต่างๆเราก็จะแบ่งปัน เกร็ดความรู้นี่แหละให้กับเพื่อนๆของเราได้มีความรู้กันนะครับ เอามาสรุปกันนะครับว่าบ้าน ของเรานะครับหลังนี้2ห้องนอนนะครับ3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ นะครับ มาสรุปงานจ้าง มุงหลังคาแล้วกันนะครับว่าเราจ้าง ไปเท่าไหร่นะครับเมื่อวานเพิ่งโอนตังให้ทีมงานช่างนะครับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น เชื่อมโครงหลังคา เชื่อมโครงหลังคานะครับแล้วก็ ติดเชิงชายนะครับแล้วก็ มุงหลังคา นะครับเมื่อวาน ช่างขอสตังเบิกสตัง เขาก็ได้เงินทั้งหมดไปนะครับ ยอดที่เราจ่ายเฉพาะค่าแรงช่างเท่านั้นนะครับ ค่าแรงนะครับฟังให้ดีนะครับเฉพาะค่าแรง นะครับส่วนสิ่งของต่างๆอย่างเช่นกระเบื้อง สกรู ไม้เชิงชายพวกเหล็ก เจ้าของโครงการเป็นคนซื้อให้ทั้งหมด นะครับ ช่างเขามีหน้าที่ ใช้แรงเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเขาก็จะไปแบ่งกันนะครับเดี๋ยวเขาไปแบ่งกันเองนะครับ ค่าใช้จ่ายส่วนของ งาน หลังคาทั้งหมดของหลังนี้นะครับเราจ่ายไป 40,000 ตัวเลขไม่ชัดเจนนะครับเมื่อวานจ่ายไป 40,000 ประมาณ 45,000 นะครับประมาณนั้น นะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าบ้านแต่ละหลังนะครับบ้านแต่ละหลังนั้น จะมีความกว้างยาวเท่าไหร่นะครับแต่ละหลังไม่เท่ากันหลังเล็กก็อาจจะใช้ถูกกว่านี้ นะครับแล้วหลังที่สองอาจจะใช้แพงกว่านี้ นะครับอันนี้ก็เป็นราคาที่หลายๆท่านนั้นควรที่จะต้องเอาไป เปรียบเทียบดูนะครับว่า เปรียบเทียบดูนะครับว่า บ้านแต่ละหลังไม่เท่ากัน นะครับฉะนั้น การที่เหมาจ่าย มากหรือน้อยก็อยู่ที่ตัวบ้านหลังนั้นๆด้วยนะครับบ้านหลังนั้นด้วยนะครับนี่คือเกร็ด ความรู้นะครับที่แบ่งปันให้กับเพื่อนๆ FC ต้องระวังลมหน่อยเพราะว่าลมหนาวนั้นแรงมากเดี๋ยวกล้องผมจะตกนะครับต้องคอยจับไว้อยู่ตลอด สวัสดี FC เพื่อนเก่า สุวรรณบุญคุ้มนะครับตอนนี้เป็นเฮียแล้วนะครับเป็นเฮียสุวรรณนะครับ สบายแล้วนะครับตอนนี้น่าจะเกษียณแล้วแหละอายุ60กว่าเกือบ70แล้ว นะครับเกษียณอยู่บ้านสบายนะครับลูกเลี้ยงนะฮะเสี่ยสุวรรณบุญคุ้มนะครับต้อง ขอบคุณที่เข้ามาทักทาย นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเยี่ยมชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ ใครนะครับที่ติดตามทางช่องเรานะครับ คนนั้นได้มีความรู้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งแยกที่ดินนะครับ อยากได้ความรู้เรื่องการแบ่งแยกที่ดิน ก็สอบถามได้นะครับ อยากจะรู้เรื่องพรบควบคุมอาคารนะครับอย่างเช่น ระยะห่างระยะร่นเท่าไหร่นะครับสามารถที่จะทำตรงนี้ห่างจากหลังนี้เท่าไหร่ก็ สอบถามปรึกษาเราได้นะครับเรายินดีที่จะแบ่งปันนะครับเก็บความรู้นี้ให้กับทุกคนนะครับ ให้กับทุกคนนะครับเพื่อที่จะ อยากให้ทุกคนนั้น มีความรู้เรื่องการสร้างบ้านนะครับเผื่อว่าท่านอาจจะกำลังที่จะสร้างบ้านอยู่นะครับอันนี้โอเคแน่นอนปรึกษาได้ท่านอาจจะอยากจะเป็นเจ้าของโครงการนะครับก็ สอบถามเราได้นะครับยินดี ให้คำปรึกษาฟรีแน่นอนนะครับ ถ้าอยากรู้จริงๆก็ต้องไปเรียนคอร์สแพงๆนะครับเป็นแสนๆนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าหากใครไม่อยาก จ่ายเยอะแยะนะครับก็สามารถติดตามทางช่องเราได้ ทุกครั้งนะครับ2-3 วันที นะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับก่อนที่จะเดินทางไป พัทยาตอนบ่ายนี้นะครับก็จะต้องเดินทางไปพักผ่อน พัทยาสักหนึ่งอาทิตย์นะครับไปหา ออกกำลังกายที่สนามกอล์ฟ นะครับคนเราต้องมีเวลานะครับมีเวลาให้มากกว่าทำงานนะครับ บางคนทำงานมากกว่าเวลานะครับต่อให้ร่ำรวยขนาดไหน คุณทำงานไม่มีวันเวลาพักผ่อนนะครับก็ไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวก็ตายทุกคนนั้นตายกันหมดนะครับฉะนั้นเลือกธุรกิจแล้วก็อยากทำธุรกิจก็ต้องทำธุรกิจที่มีเวลาเยอะแยะ สบายๆนะครับไม่ต้องไป ลำบากมากมายนะครับ เสียสุวรรณบุญคุ้มนะครับ สรุปให้แล้วนะครับสรุปให้แล้วก็คืองานโครงสร้าง งานโครงหลังคาของเรานะครับทั้งหมด นะครับ ว่าเราจ้าง แยกจ้างกันยังไงนะครับเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับสรุปส่งท้ายนะครับ1งานเชื่อมโครงหลังคานะครับเราจ้าง ตารางเมตรละ150 บาท นะครับขั้นตอนที่2ติดแผ่นเชิงชายนะครับเราจ้าง เป็นเมตรละเป็นเมตรวิ่งนะฮะเมตรวิ่งวัดยาวไปเลยเมตรละ120 บาทนะครับ ขั้นตอนที่3ก็คือ ช่างกำลังมุงหลังคาอยู่นี่คือขั้นตอนที่3นะครับขั้นตอนที่3นี่ก็คือ งานมุงหลังคานะครับเราจ้าง เป็นตารางเมตรละ120 บาทเช่นกัน นะครับรวมเป็นเงินทั้งหมดนะครับรวมเป็นเงินทั้งหมดหลังนี้ เฉพาะงานโครงหลังคาเราใช้เงินไปประมาณ 45,000 บาท เฉพาะค่าแรงนะครับเฉพาะค่าแรงจะถูกหรือแพงไปพิจารณาเอานะครับแต่ละที่นั้นไม่เท่ากันแน่นอนนะครับไม่เท่ากัน พื้นที่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลนั้นอาจจะ แพงกว่านี้แน่นอนนะครับภาคตะวันออกก็อาจจะแพงกว่านี้ แต่ถ้าทางภาคเหนือภาคอีสานก็จะอยู่ในราคานี้ นะครับอันนี้ก็คือเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับฝากเพื่อนๆนะครับที่กำลัง มีที่ดินอยู่แล้ว นะครับใครมีที่ดินทำเล location ที่ดี นะครับอาจจะอยากจะสร้างบ้านขายหรือไม่รู้จะทำอะไร นะครับสามารถที่จะ ส่งเลขที่โฉนดมาให้เราดูได้ นะครับเผื่อว่าเราสนใจนะครับ เผื่อว่าเราสนใจราคาถูกใจ นะครับเราสามารถที่จะไปทำโครงการได้ทุกที่นะครับขอให้ ที่ผืนนั้นๆ location ตรงนั้นเราดูแล้ว มีอนาคตเดี๋ยวเราจัดให้นะครับเดี๋ยวชโนไทยเราจัดให้นะครับได้ทุกจังหวัดนะครับแต่ต้องส่ง เลขที่โฉนดมาให้เราดูก่อนดู location ทางดาวเทียมเบื้องต้นก่อนนะครับเราถึงจะ แนะนำนะครับอาจจะทำเองได้เลยนะครับหรือต้องการที่จะ ขายยังไงก็บอกนะครับของเราชโนไทยโฮมนะครับ ชื่อนี้รับประกันโอ้โห รับประกัน ชื่อคุณภาพได้นะครับชโนทัยโฮม2จังหวัดแพร่นะครับที่นี่ เราทำบ้านคุณภาพจริงๆนะครับเราทำบ้านแล้วก็ดูแลอย่างเข้มข้นจริงๆนะครับอย่างเช่นหลังนี้นะครับเราก็ดูแลอย่างเข้มข้นนะครับทุกขั้นตอนนะครับ ฝากคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่อาทิตย์ หน้านะครับเดี๋ยวจะได้มาไลฟ์สดอีกที นะครับเดี๋ยวเย็นนี้จะต้องเดินทางไป หาเล่นกอล์ฟที่ พัทยาสักหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาดูใหม่เพราะว่างานเราสั่ง ช่างสั่งแบบไว้หมดแล้วนะครับช่างก็ต้องทำ ตามที่เราสั่งแน่นอน นะครับเพราะสมัยนี้สามารถที่ส่งภาพส่งไลน์ให้กันดูได้ก่อนทำเขาเรียก before แล้วก็ after after แล้วก็ before นะครับเขาเรียกว่าก่อนจะทำแล้วก็หลังทำต้องส่งไลน์ส่งอะไรให้เรานะครับเพื่อที่จะให้เราเช็คนะครับ สวัสดีพี่สิริชัยนะครับโอ้โหผมจะจบไลฟ์อยู่แล้วสิริชัยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปพัทยานะครับอาจจะไปแวะเวียนหานะฮะวันพรุ่งนี้ไปพัทยา นะครับไปพัทยาบ่ายนี้หลังจากไลฟ์นี้ก็จะกลับขับรถไปพัทยา นะครับแล้ววันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน นะครับแต่วันที่14มีภารกิจนะวันที่15 16นี่ว่างนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับพี่สิริชัยสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม